มาส่งปี่มาค่าปีน้องไต้กูตีขะเนาะปีน้องไตเขาเขาตั้งมดตั้งเซนกูดีกุหลนขะเนาะย้อนสุดต้องปั่นกูก็เฮาอยู่เลกินหวานหาเงิน่นงกันง่ายๆกูก็เสร็ํคำค่ะเนะาะย้อนสุดต้องปัน่นปอเมปีน้องๆของน้องๆเขาตั้งมดตั้งเซน ยอกโกูเจอกูตนกูป้าเตียนเกี่ยวข้องตั้งคูส่สอนเฮเลตั้งน้องน้องเขาตั้งมาตั้งเ,งเสียงค่ะเนาะปิกซัมบาก็เลยอม,มีปโปมีเมสิกตากากอยค่ะเนาะอ่ายอกโย้ยอนสุดวองผลตั้งโปเมของคูส่สอนเฮเลโปเมของน้องน้องเขาตั้งมา,นาตั้งเสียงค่ะกูตนกูป้าเจออันเกี่ยวข้องเฮาหาตั้งมาตั้งเสียงในเฮเขาเจา้าเลยตกตีลีตีเมสิกกันค่ะเนาะเฮกูก็เลยอยู่ดีกินหวานมีเงินมีคำกันกูก็ค่ะเนาะอ๋อค่ะกำไรค่ะเนาะ น้องๆเขาจังได้ปวาม่ข้าคู่เทีมิคอความลาดปันปุนตาเหมือนว่าเป็นของขวนบนดาดน้องน้องเขาค่ะเนาะจองปบความข่าลาดกว่าจอมเสียงคู่สนนะขอบเจอต่างถึงเนือเจอเงาสายร่วมลองหลีลองเมียดอันอุบเปิงตั้งกัมาตั้งมดตั้งเสียงในดีอันเฮ็ดเฮ่เกา๋าตั้งเอาในกว่า ตั้งเอาปีในกว่าตั้งเอาเมื่อเลี้ยวในกว่าเขาเป็นก้นทีกามลีทีสุดตาเสตั้งเอาเมื่อเลี้ยวในกว่าต่อตั้งนาเขาเป็นก้นกามลีตาเสเขาไล่หับเงินมาตาเสเงินมาหาเขางายวางายเขามีลายหาเงินหลาไผ่ไหลตั้งมาหาเขาตาเสเขากล้าขายเลยตาเส เกาขายของลีกูวันเกาอยู่ลีกินวนันตาเสอยู่่ลอกไล่หาเงินโกมาหาเกาตาเสอยู่ๆเปินมาปันเงินเกาตาเสอยู่ๆเกาตื้อถีตาเสเปินไขปันเงินเกาตาเสเปินหักเกาตาเสเกามีลองหลีตอบแดนก้นปันเงินเกาตาเสกูขิงกูยาำ ก้นตีหันหนาเกาไข่ปันเงินเกาตาเสียกูก็ขอบเจอต่างถึงเนื้อเจอเงาสายล้มลองหลีลองเมียดอันอุบเปิงตั้งกำผหาตั้งมดตั้งเสนในตีอันจอยเลือเก่าอยู่ตาเสียตั้งหมดมือเลียวในคาขอบเจอเต้เต้คา พะวา,วาอยอนี่ยกน้องๆเขานะตองข้อความในกว๋วยก็รัดมือเต็นวดหนึ่งเปลี่ยนค่ะหนึ่งปอกหนึ่งกำนะเต็นมากเหมือนเจ้ารัดหนึ่งปอกนะน้องนะรัดที่ไหนทิ้งนะย่อก็น้องเขาตีเย็นเป็นก้นกล่ำดีกว่าง่ายๆค่ะเนะเาะอ้อค่าขอบใจถึงกุก็เตียนเข้ามาด้วยในค่ะเนาะเต็กเชี่ยวกา้างเผงมันค่าเฮะกล่ำดีกุลงดองเมิร์สูงปีเมือค้า